มีอะไรที่มันดึงดูดแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองไม่เหมือนกัน
ใช่
อย่างโค้ชแอนจี้ก็จะสวยมีเสน่ห์ยิ้มสวย
ใช่
โดดเด่น
อือฮึขอบคุณค่ะ
แต่ละคนจะมีความโดดเด่นไม่เหมือนกันแต่เราต้องมาดึงตัวตนที่แท้จริงของเราออกมาพอเราดึงของของตัวเองออกมาเราก็จะเห็นเราก็จะรู้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราต้องลองก่อนลองผิดลองถูก เราอาจจะลองแบบใส่แบบนั้นใส่แบบนี้แล้วแต่เรา
อือฮึ
พอมันไม่ใช่เราก็เปลี่ยนแค่นั้นเองค่ะถ้ามันไม่ใช่คุณก็แค่เปลี่ยน
ค่ะ อือฮึ
แบบใหม่ทิศทางใหม่ มันก็ไม่มีอะไรเสียหายอย่างน้อยเราก็ได้ลองได้ทำแล้ว
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่าง
ค่ะ
มันลงตัวมันจัดสรรให้เรา
ตรงนี้นะคะเห็นด้วยกับครูแคททุกประการนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำชมนะคือจริงๆแล้วเรามองเห็นกันนะคะสิ่งที่ครูแคทพูดไปว่าเนี่ยยิ้มสวยอันนี้ก็คือย้อนกลับไปที่ครูแคทเหมือนกันค่ะว่าครูแคทเนี่ยนะ
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มละไมใจละลาย นะคะผู้ชมเห็นด้วยไหมคะถ้าเห็นด้วยนะคะกดหัวใจนะคะกด